สวัสดีครับก็คราวนี้เป็นคลิปที่สองนะฮะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ แรงหนีศูนย์กลางเกิดจากอะไรนะฮะก็เป็นกรณีที่อะไรครับ เป็นกรณีที่รถไฟกับคนเป็นไงฮะ คนใส่สเก็ตนะครับเคลื่อนที่ด้วยอะไรครับความเร็วคงที่ v ค่าหนึ่งแล้วจากนั้นเป็นไงฮะ รถไฟเหยียบเบรก ทำให้อะไรครับเกิดอะไรครับความเร่งไปทางซ้ายหรืออะไรฮะเหยียบเบรกก็คือเกิดความหน่วงขึ้นมีค่าเท่ากับ ความหน่วงมีค่าเท่ากับ a ในขณะที่คนเป็นไงฮะคนก็จะยังเคลื่อนที่ด้วย ความเร็วคงที่ v เดิมอยู่ต่อไปเพราะอะไรครับเพราะไม่มีการส่งถ่ายแรงจากอะไรฮะรถไฟมาที่ตัวคนถูกต้องไหมฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าคนใส่สเก็ตนั่นเองโอเคนะฮะการส่งถ่ายแรงเกิดในแนวแกน y แต่ไม่เกิดในแนวแกน x ถูกต้องไหมฮะแต่จากกรณีนี้ก็คืออะไรครับรถไฟกับคนเคลื่อนที่ในแนวแกน x ไม่เคลื่อนที่ในแนวแกน y เพราะฉะนั้นเป็นไงฮะการส่งถ่ายแรง ระหว่างเท้าของคนกับรถไฟเป็นไงฮะก็จะไม่มีผลต่อการเคลื่อนที่เพราะอะไรครับเพราะวัตถุไม่เคลื่อนที่ในแนวแกน y ในขณะที่อะไรครับในขณะที่การเคลื่อนที่ในแนวแกน x ของอะไรฮะ ของรถไฟกับคนเป็นไงฮะก็ยังเป็นอิสระต่อกันเพราะอะไรครับเพราะไม่เกิดการถ่ายแรงในแนวแกน x เนื่องจากอะไรฮะเนื่องจากเท้าคนมีสเก็ตหรืออะไรฮะหรือถือว่าไม่มีความฝืดระหว่างพื้นของรถไฟกับเท้าของคน โอเคนะครับเพราะนั้นเป็นไงฮะการเคลื่อนที่ในแนวแกน x ของรถไฟกับคนก็จะอะไรฮะเคลื่อนที่เป็นอิสระต่อกันโอเคนะครับ รูปที่ผมใช้นะฮะมาจาก University Physics with Modern Physics สิบสาม Edition นะฮะ ของ Young and Friedman โอเคนะครับอ่ะลองดูครับ เป็นไงฮะเราก็ตั้งแกน x เหมือนเดิมแล้วให้ตำแหน่งนี้เป็นอะไรครับให้ตำแหน่งนี้เป็น x เท่ากับศูนย์หรือ x เท่ากับ x ศูนย์ถูกต้องไหมฮะจุดที่เริ่มต้นที่เราพิจารณา เราให้ตำแหน่งไหนครับตำแหน่งสีส้มเส้นประสีส้มนี้เป็นอะไรฮะเป็นตำแหน่ง x คนหนึ่งนะฮะก็คือตำแหน่งที่หนึ่งเมื่อ t เท่ากับศูนย์ในขณะที่อันนี้เป็นอะไรฮะตำแหน่ง x คนสองใน เมื่อเวลา t เท่ากับเดลต้า t ในขณะที่ตำแหน่งนี้เป็น x คนสามเมื่อเวลา t เท่ากับสองเดลต้า t นะฮะอันนี้ก็เป็น x คนสี่เมื่อเวลา t เท่ากับสามเดลต้า t โอเคนะ ในขณะที่จุดนี้เป็นอะไรครับ จุดเริ่มต้นศูนย์ ศูนย์นี้ก็เป็น x ที่อะไรฮะรถไฟหนึ่งหรืออะไรฮะ x ที่เวลา t เท่ากับศูนย์ที่อะไรครับคนสีแดงกับรถไฟเคลื่อนที่ไปด้วยกันด้วยความเร็วคงที่เท่ากับ v โอเคนะฮะในขณะที่ x for สอง ก็คืออะไรฮะตำแหน่งของรถไฟที่ตำแหน่งที่สองเมื่อเวลา t เท่ากับเดลต้า t เช่นเดียวกัน x for สาม ก็คือตำแหน่งของอะไรฮะรถไฟเมื่อเวลา t เท่ากับสองเดลต้า t x for สี่ ก็คือตำแหน่งของอะไรฮะจุดอ้างอิงหรือจุดมุมของรถไฟตัวนี้เมื่อเวลาอะไรครับ t เท่ากับสามเดลต้า t โอเคนะ เพราะนั้นเป็นไงฮะเมื่อเราพิจารณาถ้าสมมุติเราพิจารณา รถไฟก่อนเราจะพบว่าอะไรครับ เราจะพบว่าอะไรฮะเราจะพบว่าการกระจัดของรถไฟเป็นไงฮะ อ่ะก็คือตามเส้นสีฟ้าถูกต้องไหมฮะอันนี้ก็คือเส้นสีฟ้าที่หนึ่งอันนี้ก็คือเส้นอะไรฮะเส้นสีฟ้าที่สองเมื่อเวลาผ่านไปเส้นสีฟ้าที่หนึ่งคืออะไรครับ อ่ะก็คือเมื่อเวลาผ่านไปเดลต้าทีเส้นสีเขียวคืออะไรครับที่สองก็คือเมื่อเวลาผ่านไปสองเดลต้าที อ่าเส้นสีเทาเป็นไงฮะ ขอโทษนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปเดลต้าทีเส้นสีฟ้าจะต้องมาถึงจุดนี้นะฮะ มันเป็นไงฮะก็ได้ระยะการกระจัดระยะหนึ่งตามเส้นสีฟ้าเมื่อเวลาผ่านไปเป็น t เท่ากับสองเดลต้า t เป็นไงฮะระยะการกระจัดก็จะได้เป็นสีเขียวถูกต้องไหมฮะเมื่อเวลาผ่านไป t เท่ากับอะไรครับ t เท่ากับอะไรฮะตำแหน่งนี้ก็คือ t เท่ากับสามเดลต้า t ตำแหน่งนี้คืออะไรครับ t เท่ากับสองเดลต้า t โอเคนะฮะก็จะได้เป็นเส้นสีอะไรฮะ ก็ได้เป็นเส้นสีเทาเราจะพบว่าอะไรครับเราจะพบว่าความยาวของเส้นสีฟ้าเส้นสีเขียวแล้วก็เส้นสีเทามีอะไรฮะมีความยาวลดลงเรื่อยๆเพราะอะไรครับเหตุผลเพราะอะไรฮะเหตุผลก็เพราะว่าวัตถุมีความหน่วงไปทางด้าน ขับรถ ด้วยความหน่วงไปทางด้านขวาหรืออะไรฮะหรือมีความเร่งไปทางด้านซ้ายนั่นเองความหมายคืออะไรครับความหมายคือวัตถุมีอะไรฮะมีความเร็วลดลงถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นการกระจัดก็จะมีระยะลดลงเรื่อยๆตามระยะเวลาเดลต้าทีที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเดลต้าทีที่เพิ่มขึ้นเป็นไงฮะเป็นช่วงเวลาเดลต้าทีที่เท่ากันทั้งอะไรฮะหนึ่ง สอง สามทั้งสามช่วงเพราะนั้นเป็นไงฮะระยะการกระจัดก็จะมีค่าลดลงเรื่อยๆถูกต้องไหมฮะหรืออะไรครับหรือรถไฟมีความเร็วลดลงนั่นเองโอเคนะฮะ ในขณะที่ถ้าเราดูอะไรฮะ ระยะการกระจัดของคนเราจะพบว่าได้อะไรฮะอันนี้ก็คือเป็นระยะ เดลต้าทีอันนี้เป็นอะไรฮะอันที่สองก็เป็นเดลต้าทีอันที่ สองเดลต้าทีนะฮะอันที่สามก็เป็นสามเดลต้าทีเราจะพบว่าอะไรฮะ ระยะความยาวของเส้นสีส้มทั้งสามเส้นนี้มีอะไรครับ มีขนาดที่เท่ากันเหตุผลเพราะอะไรครับเหตุผลเพราะว่าคนเป็นไงฮะคนสีแดงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ถูกต้องไหมฮะเมื่ออะเวลาเดลต้าทีผ่านไป อ่ะด้วยช่วงเวลาที่เท่ากันก็คือเดลต้าทีเท่ากันทั้งสามช่วงเป็นไงฮะเพราะฉะนั้นการกระจัดของคนเนื่องจากคนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เพราะฉะนั้นการกระจัดก็จะมีค่าเท่ากันทั้งสามช่วงนั่นเองถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะเมื่อเราพิจารณารวมระหว่างการเคลื่อนที่ของ รถไฟกับที่เคลื่อนที่ด้วยละฮะเคลื่อนที่ด้วยความหน่วงหรือเหยียบเบรกกับการเคลื่อนที่ของคนเราจะพบว่าอะไรครับเราจะพบว่าเมื่อเวลาผ่านไปเดลต้าทีที่นานขึ้นเป็นเดลต้าทีสองเดลต้าทีสามเดลต้าทีเราจะพบว่าอะไรครับเราจะพบว่าคนจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ที่สูงกว่าการเคลื่อนที่ของรถไฟเมื่อพิจารณาการเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้นเราจะพบว่าอะไรครับ เมื่อเทียบกับภายในรถไฟเราจะเห็นคนเป็นไงฮะเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งของรถไฟมาอีกด้านหนึ่งของรถไฟถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ ความหมายคืออะไรครับความหมายถ้าสมมุติว่าผมอะไรฮะ มีคนเป็นไงฮะคนสีส้มยืนอยู่ปลายด้านหนึ่งของรถไฟแล้วเฝ้ามองตัวคนสีแดงเราจะพบว่าอะไรครับ คนสีส้มที่อยู่ในรถไฟก็จะรู้สึกว่าอะไรครับรู้สึกว่ารถไฟหยุดนิ่งอยู่เมื่อเทียบอยู่กับตัวเองถูกต้องไหมฮะหรืออะไรฮะหรือคนสีส้มหยุดนิ่งเมื่อเทียบอยู่กับรถไฟถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นคนสีส้มจะมองเห็นอะไรครับมองเห็นคนสีแดงเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา เนื่องจากคนสีส้มเป็นไงฮะคิดว่ารถไฟหยุดนิ่งถูกต้องไหมฮะหรืออยู่ในกรอบของรถไฟเพราะฉะนั้นรถไฟจะหยุดนิ่งเพราะฉะนั้นเขาจะอธิบายการเคลื่อนที่ของคนสีแดงว่าไงครับเขาก็จะอธิบายการเคลื่อนที่ของคนสีแดงว่ามีแรงอยู่แรงหนึ่งดึงให้คนสีแดงเคลื่อนที่อยู่ในรถไฟถูกต้องไหมฮะซึ่งแรงนั้นก็คือแรงอะไรครับซึ่งแรงนั้นก็คือแรงเทียมหรือ แรงในนิยายหรือ fictitious force ที่เป็นอะไรฮะกรณีเดียวกับกรณีของอะไรฮะ ของอ่า ตอนแรกที่รถไฟหยุดนิ่งกับคนหยุดนิ่งแล้วก็รถไฟเร่งเครื่อง เป็นกรณีเดียวกันถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะ ถ้าเรามองเมื่ออยู่ในกรอบของรถไฟคนสีส้มเมื่อมองอยู่ในกรอบของรถไฟก็จะเห็นคนสีแดงเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาเขาอธิบายการเคลื่อนที่ว่ามีแรง fictitious force กระทำกับ คนสีแดง ในขณะที่ถ้าอะไรครับถ้า เราไปยืนมองอยู่บนพื้นโลกสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ถ้าเรายืนมองอยู่บนพื้นโลกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับเราจะเห็นรถไฟมีความเร็วช้าลงถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะจาก ระยะของอะไรครับขอบของรถไฟในเวลาต่างๆที่มีอะไรฮะระยะลดลงเรื่อยๆถูกต้องไหมฮะในขณะที่มองเห็นอะไรครับอะมองเห็นคนสีแดงเป็นไงฮะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วคงที่ตลอดเวลาโอเคนะฮะอ่า เพราะเป็นไงฮะก็เหมือนกรณีที่เรานั่งอยู่ในรถถูกต้องไหมครับอ่านั่งอยู่บนเบาะรถเพราะนั้นก็จะมีอะไรครับ มีแรงเสียดทานจากเบาะรถและผนังพิง ด้านหลังของเรากระทำกับตัวเราถูกต้องไหมฮะหรืออะไรฮะหรือถ้าสมมุติว่าเรานั่งอยู่บนรถแล้วขับด้วยนะครับความเร็วคงที่จากนั้นเราจำเป็นต้องเบรกรถยนต์สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเร็วของรถจะลดลงในขณะที่ตัวเราเป็นไงฮะเนื่องจากมีการส่งถ่ายแรง จากเบาะนั่งมาที่อะไรฮะมาที่ก้นของเราถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะความเร็วของเราก็จะลดลงด้วยแต่เป็นไงฮะแต่ตัวเราที่อะไรฮะถ้าสมมุติเราไม่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัยเราจะรู้สึกว่าไงครับ เราจะรู้สึกว่าตัวเราโยนไปข้างหน้าโอเคนะฮะก็เป็นกรณี คล้ายๆกันกับกรณีที่หนึ่งที่อะไรฮะที่รถหยุดนิ่งแล้วเร่งเครื่องถูกต้องไหมฮะ เพราะนั้นเป็นไงฮะถ้าในกรณีนี้การโยนไปข้างหน้าก็คืออะไรครับการโยนไปข้างหน้าก็คือเราเป็นไงฮะ เราพยายามตัวเราพยายามรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมสภาพการเคลื่อนที่เดิมคืออะไรฮะสภาพการเคลื่อนที่เดิมก็คือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เท่ากับ v อยู่ก่อนแล้วถูกต้องไหมฮะเมื่อรถเหยียบเบรกเป็นไงฮะรถเหยียบเบรกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรฮะรถไฟจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วลดลงแต่อะไรฮะแต่ตัวเราพยายามรักษาการเคลื่อนที่ เดิมเพราะนั้นเป็นไงฮะเพราะนั้นตัวเราก็จะพยายามเป็นไงฮะ รักษาการเคลื่อนที่ค่า v ที่มีค่ามากกว่าอะไรฮะมีค่ามากกว่า v ที่ลดลงของรถไฟเพราะนั้นเป็นไงฮะถ้ามองดูก็คืออะไรครับตัวเราจะพยายาม เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ที่มีค่าสูงกว่าเพราะนั้นเป็นไงฮะตัวเราก็จะเคลื่อนที่ล้ำไปข้างหน้าในขณะที่รถไฟเป็นไงฮะจะเคลื่อนที่ช้ากว่าเรานั่นเองโอเคนะเข้าใจตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็น ภาพที่สองนะฮะที่อธิบายความแตกต่างระหว่างการ เร่งเครื่องแล้วก็การเหยียบเบรกของคนที่อยู่ในรถนะฮะในคนที่อะไรฮะใส่สเก็ตก็คือไม่มีการส่งถ่ายแรงเพราะนั้นคนก็จะอะไรฮะรักษาสภาพ การเคลื่อนที่เดิมตามกฎข้อที่หนึ่งในขณะที่อะไรครับ ในขณะที่ถ้าเป็นกรณีเร่งเครื่องเป็นไงฮะ คนก็จะรักษาสภาพการเคลื่อนที่เดิมเช่นเดียวกันถ้าไม่มีการถ่ายแรงระหว่างรถมายังคนสีแดงตัวนี้ถูกต้องไหมฮะคนก็คือยังหยุดนิ่งอยู่เหมือนเดิมถ้าเรายืนมองอยู่บนพื้นโลก โอเคนะเข้าใจตรงนี้นะครับเดี๋ยว คราวต่อไปผมจะ เข้า ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยวโค้งของรถซึ่งจะเป็นการอธิบายว่า อะไรครับแรงหนีศูนย์กลางก็เกิดจากสภาพความเฉื่อยของวัตถุเช่นเดียวกับสองกรณีแรกนั่นเองโอเคนะฮะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ